ว้าฮ่าฮ่า สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ โอ้ย กินน้ำก่อน โอ้ เจ็บคอมากนะคะวันนี้ เอ้า มาดูคำเตือนของทางช่องก่อนนะคะทุกคน ว้า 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 โอ้ย ถืกใจอีสอยทะเลขตัวนี้ เอ้า คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนะคะ เป็นเพียงสื่อกลางนะคะ นำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ไม่สนับสนุนนะคะ ให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทนะคะ เอาไปหมาน เอาไปเฮง เอาไปปังกันค่ะทุกคน ปูหนีบอีปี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 เจ็บหลาย ปูหนีบอีปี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 เกือบตาย มาเอาอีปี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 อีปงอีปี โอ้ย โอ้ย สะใจอีซอยนะคะ สะใจอีซอยค่ะ โอ้ย สูตรใดบ่เข้าเอาปากกามาวงค่ะ โอ้ย เรียบร้อยค่ะ มึงบ่มาถืกโตค่ะ 749 บ่ 794 บ่ 37 บ่ ถ้าเป็น 379 ก็ไม่เป็นไรค่ะ 749 เราก็ให้อภัยค่ะ 794 เนาะ เอามาดูกันนะคะทุกคน หลังจากนะคะแนวทางออกนะคะ เราก็จะลงเลขดับนะคะ เลขดับเอาอยู่ทุกสูตรเลยนะคะ เย้ เลขดับนะคะ ได้กันไหมนะคะ อุ้ย เอาเงินไปไว้ไสเนาะ FC ทั้งหวยหุ้นรัฐบาลไทย ลาวพัฒนา ฮานอยนะคะ แตกกระจุยกระจายเลยวันนี้นะคะ วันของช่องเราจริงๆ นะคะ ดีใจกับ FC ด้วยนะคะ ผลลาวพัฒนาออกนะคะ ผลลาวพัฒนาออกนะคะ 794 นะคะ 37 ค่ะทุกคน 37 ถ้าเป็น 739 แล้วมึงบัวบัดนี้ เราก็ติ๊กให้นะคะ ตอนนี้สถิตินะคะ สถิตินำโด่งกันเป็นแถวเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ หลักร้อยนะคะ วันศุกร์ 7 มานะคะ เสียดายนะคะ 3 ไปอยู่ผิดตำแหน่งนะคะ 3 มันไปอยู่หลัก 10 นะคะ 3 ไปอยู่หลัก 10 ล่างเนาะ ถ้ามาอยู่หลักหน่วยล่างแล้วมึงเอ้ย เข้าแล้วค่ะ แต่ว่า 3 ก็ไปชนกับตัวนั้น ก็ตัวเน้น 23 นะคะ ลงล่างไม่ทำให้ผิดหวังนะคะ ไม่ทำให้ผิดหวัง แอดก็ติ๊กให้อยู่นะคะ ล่างเป็นล่าง บนเป็นบน ต้องไปตัวไปกลับนะคะทุกคน เพราะปักหลักมันไม่อยู่ค่ะ ปักหลักมันไม่อยู่นะคะ ก็เข้าตัวเน้นตัวนี้ไปนะคะ ดีใจกับ FC ด้วยนะคะ ว้าย บนเป็นบน ล่างเป็นล่าง ว้าย โอ้ย สามตัวกับเขา โอ้ย โอ้ย เหลือใจเด้ 794 มาออกงามแท้ลูกหล่า ว้าย ว้าย ปูหนีบอีปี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 เจ็บหลาย ปูหนีบอีปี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 เกือบตาย มาเอาอีป้องอีปีอีปีแน่อาย อ้าว ดีใจกับ FC นะคะ ผิดหวังจากไทยมาไม่เป็นไรนะคะ เราพาเอาลาวพัฒนาต่อนะคะ ติดตามไว้นะคะ ช่องนี้นะคะ บ้าๆ บอๆ อย่างนี้หรอก <laughs> เอานี่นะคะ เดี๋ยวเราให้ดูสถิติแล้วก็เลขดับนะคะ สถิติแล้วก็เลขดับ ดับเราเอาอยู่ทุกสูตรนะคะ เลขเด่นเข้าทุกสูตร อาจารย์ปัญญาก็เข้าเกือบแตก 3 ตัวเลยนะคะ 732 อาจารย์ให้ 327 เนาะ มันขยับนิดเดียวเองนะคะ นิดเดียวเองนะคะ ทุกคน เกือบได้เฮกันอีกนะคะ ของอาจารย์ปัญญานะคะ เกือบได้เฮกันอีกแล้วนะคะ ทุกคน ว้าย อาจารย์ช่วงนี้ ตัวเด่นอาจารย์ไม่พลาดนะคะ ตัวเด่นนี่ติดตามไว้นะคะ สายลงสายรูดนะคะ ช่วงนี้มาแรงค่ะ ผู้ใดก็ได้ บ่จักหลาน บ่จัก โอ้ย มีแต่อีซอยเลย อีซอยก็มาแรงคือกันเด้อค่ะ เอาวันจันทร์วันพงวันพระไหมคะ วันจันทร์นะคะ เดี๋ยวแอดดูปฏิทินให้แป๊บหนึ่งนะคะ อ้าว ล่าสุด 532 บ่ค่ะ 53225 นะคะ โอกาสมาสูงแล้วนะคะ 32 ข่อย อ้าว เลขบ้าน ออกอยู่แต่เลขบ้าน เลขรถ เลขอันแถวๆ แอดนี่แหละค่ะ เดือนพฤษภาคมวันที่เท่าไหร่คะ วันนี้วันที่ 16 เนาะ 16 โอ้ วันจันทร์วันพระค่ะ เดี๋ยวแอดขออนุญาตเขียนให้ก่อนนะคะ วันพงวันพระนะคะ วันจันทร์นะคะ วันพระ เดี๋ยวถ้าวันพระแอดจะเขียนให้ก่อนนะคะ อ้าว เลขบ้านแล้วก็ โอ้ย 37 เลขธูปอีกค่ะ แปลงเอานะคะ เลขธูปนะคะ มีใครได้แปลงเอาไหมเนาะ เลขธูปนะคะ ก็ <laughs> โอ้ย จะแม่นเพิ่นเจ้าที่ โอ้ย จะแม่นเพิ่นถืกใจค่ะ โอ้ย 37 ค่ะ แปลงเอาค่ะ แปลงเอานะคะ ได้กันไหมเนาะนะคะ โอ้ย บ่ถืกแต่เสาหวย อย่าสิว่าบ่แปลงเด้ค่ะ โอ้ย สูตรไอ้เนี่ยนะคะ เอานี่นะคะ ทุกคน สถิติวันจันทร์นะคะ นี่วันพระนะคะ วันจันทร์ที่ 19 เป็นวันพระค่ะ แอดดูปฏิทินให้แล้วนะคะ ขึ้น 8 ค่ำนะคะ เดือน 6 นะคะ ขึ้น 8 ค่ำเดือน 6 โอ้ยค่ะ ตะกรีดอยู่ค่ะ รัฐบาลไทยก็ยังเจ็บคอไม่หายนะคะ ยังทำแนวทางยังไม่ทันเลยนะคะ มาลาวพัฒนาอีกแล้ว ฮานอยแอดก็ยังไม่ได้ดูเลยนะคะ ทุกคน แอดก็ยังไม่ได้ดูเลยนะคะ เอารายงานตัวซิ ใครได้บ้างนะคะ เอาคนเห็นแนวทางเพิ่นสิได้มีกำลังใจเด้ เนาะ ห่วย ถืกบ่ถืกก็มิดซีรีว่าซั่น หวาย บ่ได้เด้ค่ะ เฮาต้องกรี๊ดค่ะทุกคน ถูกไม่ถูกเราก็กรี๊ดค่ะ <laughs> โอ้ย อีซ้อ อีซ้อปลื้ม อีซ้อยปลื้มใจค่ะ โอ้ย ถ้าเลขตัวนี้นะคะ เรียบร้อยค่ะ สิ 794 หรือ 739 ก็มาโลดค่ะ <laughs> ข่อยว่าแล้ว มันต้องมาว่ะ ตัวนี้ จอบตั้งแต่งวดก่อนแล้วนะคะ เห็น 79 มาแล้ว 79 นี่ เลขบ้านนะคะ 379 นะคะ 794 นี่ ไอ้ 794 นี่เลขนี่ค่ะ เลขทำมาหากินแอดค่ะ แอดชอบทุกคน โอ๊ย แต่ว่ามันหลายตัว สามตัวไม่เกี่ยวกับสูตรนะคะ สูตรก็เราก็ได้เด้งสูตรกันไปนะคะ อันนี้เนาะ มาดูเลขดับกันนะคะ เลขดับ เดี๋ยวอันนี้แล้วก็ให้ดูเลขดับ แล้วก็จะให้ดูนะคะ ว่ามีสูตรไหนเข้าบ้างนะคะ เลขดับของเรานะคะ เอาอยู่ทุกสูตรเลยนะคะ เลขดับของเรานี่นะคะ สถิตินะคะ เลขดับไม่ทำให้ผิดหวังนะคะ สามตัวเน้นๆ กันไปนะคะ หลักร้อยตัวเน้นซะด้วยนะคะ หลักร้อยตัวเน้นนะคะ สามตัวตัวเน้นนะคะ ตัวเน้นนะคะ สามตัวก็เป็นตัวเน้นนะคะ หลักร้อยก็เป็นตัวเน้นนะคะ แต่ว่านะคะ หลักร้อยมันไป 7 เนาะ หลักร้อยมา 7 นะคะ น่าเสียดายมากๆ แอดมองอยู่ค่ะ หลักร้อยนะคะ หลุดนะคะ หลักร้อย แต่ว่า 3 มันไปไอ้นี่ค่ะ 3 มันไปข้างล่างนะคะ 3 มันไปหลัก 10 นะคะ มันไม่มาหลักหน่วยค่ะ 3 ลงล่างจริงค่ะ 3 มาล่างจริงนะคะ แอดก็คิดแล้ว 3 มาล่างเนาะ โอ้ แต่นึกว่า 6 จะไปบนนะคะ 6 หลุดเลย อุ้ย โชคดีนะคะ ที่แอดไม่เลือก 6 เลือก 1 นะคะ แอดเลือกตามสูตรนะคะทุกคน โอ้ ถ้าแอดไม่เลือกตามสูตรตายบันเทิงเลยนะคะ ถือด่าค่ะ เฮ้ย ปูหนีบอีปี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 เจ็บหลาย ปูหนีบอีปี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 เกือบตาย มาเอาอีปีอีปงอีปีอีปีอีปีแน่อาย <laughs> เอานี่นะคะ ทุกคนตามนี้เลยนะคะ เลขดับหลักหน่วยบนแคปเลยค่ะ ดับที่ 56 นะคะ ดับที่ 56 แอดก็ทำแนวทางจะไม่ทันแล้วนะคะทุกคน โอ้ย บ่ได้กินข้าวกินน้ำ มีแต่ผู้มาเอิ้นไปกรีด พอแล้วค่ะ พรุ่ง อู้ โชคดีนะคะ พรุ่งนี้วันเสาร์วันอาทิตย์นะคะ โอ้ ไม่งั้นตายแน่นะคะ เจ็บคอขนาดเลยเด้อค่ะมื้อนี้ เอานี่นะคะ นี่ 56 นะคะ 56 เจ้าแม่ก็เข้านะคะ อาจารย์ปัญญาเข้าตัวเด่นค่ะ ยังไม่มีใครหลุดจากตัวเด่นนะคะ สูตรดั้งเดิมก็เข้าแล้วนะคะ 96 นะคะ ปรับสูตรใหม่นะคะ ปรับสูตรใหม่เนาะ หลัก 10 ให้ไปที่ 38 นะคะ หลักหน่วยให้ไปที่ 56 นะคะ 38 นะคะ อันนี้หลัก 10 แคปค่ะ 38 นะคะ 38 นะคะ ดับ 10 บนนะคะ ดับ 10 บนนะคะ เราให้สองตัวค่ะ เพราะ FC ขอมานะคะ FC ขอมาค่ะ แอดก็เลยทำให้สองตัว แล้วก็ขอบคุณ FC ด้วยนะคะ ที่แบ่งปันสูตรดับหลัก 10 ล่างมานะคะ ปังมากๆ แม่นมากๆ เลยนะคะ ดับอยู่ตลอดเลยนะคะ ดับของแกยังไม่หลุดเลยนะคะ เอาดับหลักร้อยของเรานะคะ ทั้งสองสูตรนะคะ 4 ก็ไม่มาจริงๆ นะคะ บอกแล้วตัดถิ่มโลด ดับขาดค่ะ ดับ 1 2 นะคะ ถ้าดับแบบนี้น่ากลัว ถ้าว่าเป็นสองตัวที่แบบว่าไอ้นี่ แต่ถ้าดับสองสูตรชนกันนะคะ ก็คือมีสิทธิ์ค่ะ มีสิทธิ์ที่มันจะไม่มา ก็ถูกต้องแล้วนะคะ ก็ถูกต้องแล้ว เพราะว่ามันดับสองสูตรเลยเด้ 794 ค่ะทุกคน 794 นะคะ เราดับอยู่นะคะ 4 ไปหลักหน่วยค่ะ ไม่เกี่ยวค่ะ เพราะเราดับหลักร้อยนะคะ 4 ทั้งสองสูตรนะคะ งวดนี้นะคะ ให้ไปที่ 12 ค่ะ ดับหลักร้อย 12 แคปค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นะคะ เอามาดูดับหลัก 10 ล่างนะคะ หลังลาวพัฒนาออกนะคะ เราจะลงสถิติแล้วก็เลขดับนะคะ ท่านที่ตามหาเลขดับนะคะ หลังลาวพัฒนาออกเราจะลงให้ทันทีเลยนะคะ แล้วก็จะเป็นตัวสูตรที่มันเข้านะคะ ทุกคน ดับ 4 ค่ะ ดับหลัก 10 ล่างนะคะ สูตรของ FC นะคะ สูตรนี้แอดก็ขอบคุณนะคะ FC นะคะ เพิ่นก็อยู่นี่แหละค่ะ เพิ่นก็วนเวียนอยู่ในช่องนี่แหละค่ะ แอดเห็นอยู่ค่ะ เพิ่นก็มาทักมาทาย เพิ่นก็บอกว่าเพิ่นถืกบนล่างอยู่เด้ล่ะ โอ้ย เพิ่นถืกดีค่ะ ถูกดีนะคะ เพิ่นถูกตลอดเลยนะคะ แต่ดีใจนำเพิ่นนำเนาะ ก็ต้องขอบคุณนะคะ ที่แบ่งสูตรมานะคะ ดับ 4 นะคะ ดับ 4 ล่างนะคะ ได้ดับ 4 นะคะ หลัก 10 ล่างนะคะ อ่ะ ไปกันต่อเลยนะคะ เรามาดูกันเลยนะคะ ว่ามีสูตรไหนเข้าบ้างนะคะ สูตรไหนของทางช่องเข้าบ้างนะคะ เดี๋ยวอันนี้วางให้ FC ดูนะคะ มาดูกันเลยค่ะทุกคนนะคะ อาจารย์ปัญญานะคะ อาจารย์ปัญญาเกือบแตก 3 ตัวนะคะ อาจารย์เกือบแตก 3 ตัวนะคะ 237 ทุกคน 237 นะคะ มันไปข้างหน้าค่ะ น่าเสียดายมากๆ เลยนะคะ นี่ 237 นะคะ มันมาอยู่ตรงนี้นะคะ นี่อาจารย์ปัญญานะคะ โอ้ย ถ้าอาจารย์ขยับมาอีกเนี่ย อาจารย์เน้นให้ที่ 72 82 มันมา 73 โอ้ย เบิ่งติล่ะ เนี่ย โอ้ย เหลือใจค่ะ ลาวให้แค่สองคู่เด้ นี่เขาบอกว่าเซียนตัวจริงนะคะ จะเป็นอย่างนี้นะคะ ไม่ได้ให้เยอะให้เวิ่นเว้อเหมือนแอดนะคะ ของแอดพวกเจ้านั่น เซินนะคะ ไม่ใช่เซียนนะคะ โอ้ โปรดอย่าคาดหวังกับแอดนะคะทุกคน <laughs> อันนี้แต่เซินนะคะ ไม่ใช่เซียนนะคะ ดูได้เต็มๆ เลยนะคะ นี่เพิ่นอาจารย์แน่นอนค่ะ สายรูดนี่ไม่พลาดแน่นอนนะคะ แถมดี โอ้ย สองคู่หนึ่งเนาะ เกือบนะคะ เกือบ FC แตกอีกแล้วนะคะ เกือบ FC แตกอีกแล้วนะคะ เจ้าแม่นะคะ วันนี้วันของนางจริงๆ นะคะ วันนี้วันของนางจริงๆ เกือบแตก 3 ตัว 942 นะคะ 942 มา 792 มา 794 นะคะ บนไม่กอดคอกันมานะคะ บนไม่กอดคอกันมาเลย เอาใครได้บ้างนะคะ ดีใจด้วยนะคะ เด่นบนไม่หลุด เด่นบนไปต่อนะคะ 2 3 6 9 มาที่ 9 ค่ะ 3 ไปล่างนะคะ 3 ไปล่าง เลขติดนะคะ เข้าไปที่ 9 นะคะ เลขติดเข้าไปที่ 9 นะคะ เลขติดของนางนะคะ สูตรดั้งเดิมนะคะ เอ้ย สูตรดั้งเดิมกับเขาน้ำมูเลยเด้อ ที่แรกมันให้ 47 ด้วยค่ะ สูตรดั้งเดิมนะ สูตรเก่าให้ 47 นะคะ แต่แอดเปลี่ยนสูตรเป็น 69 โอ้ย ตายแล้ว มันให้ 47 ค่ะ งวดเก่าอะ อีหยังก็ 794 เนาะ ไม่เป็นไรนะคะ ไม่เป็นไร เจ้าบ่เป็นหยังละ พวกข่อยตามนี่ละเป็นแอดว่าซั่นติ ไม่ ใจเย็นๆ อย่าด่าหลาย ไผสิไปฮู้เนาะ มันสิมางวดนี้เนาะ เอานี่นะคะ สูตรดั้งเดิมนะคะ เข้าไปที่ 9 นะ ที่แรกแอดเขียน 47 นะคะ 47 เพราะว่าเป็นสูตรเก่านะคะ แอดก็เลยเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนเป็นทำสูตรใหม่นะคะ แจ็คพอตเลยทีนี้ <laughs> เปลี่ยนถืกงวดคักค่ะ เปลี่ยนถูกงวดจังเลยนะคะ เลขติดบนล่างของหลานนะคะ ก็เข้าไปที่ 9 นะคะ หลักเด่นบนก็เข้าไปที่ 9 นะคะ ไม่ทำให้ผิดหวังนะคะ ไม่ทำให้ผิดหวังของหลานของอาจารย์ปัญญานะคะ เจ้าแม่ก็เจาะเข้าเต็มๆ นะคะ มาดูนะคะ แตกโต๊ดสี่ตัวนะคะ มาดูเข้าอะไรบ้างคราวนี้นะคะ อันนี้ของนางเอกแล้วนะคะ ของนางเอกมาแล้วนะคะ สูตรนะคะ 3 เม็ดเดียวนะคะ 3 เม็ดเดียวค่ะ ทุกคนตามนี้เลยนะคะ ทุกคนนี่ 3 เนาะ เม็ดเดียวนะคะ ทุกคนนี่ 3 ค่ะ ทุกคนนี่เนาะ เต็มเต็มนะคะ เต็มเต็ม แต่ถ้าตามสูตรอะมันให้ 3 นะคะ ความมั่นใจนี่ไม่มีนะคะ แต่ว่าในใจแอดชอบ 3 อยู่แล้ว เพราะว่า 3 นี่เป็นเลขทำมาหากินนะคะ ทุกคนจะสังเกตนะคะ 23 32 34 35 36 37 37 นี่อายุเนาะ 36 37 นี่ย่างเข้าอายุ เลขบ้าน 379 นะคะ 749 เรียบร้อยค่ะ เต็มเต็มนะคะ เต็มเต็มนี่เห็นไหม หลักไอ้นั่นมันให้ 23 นะคะ หลักร้อยมันให้ 23 ใช่ไหม มันเน้นที่ 23 นะคะ นี่แอดก็มาวงกลมให้นะคะ 23 นี่นะคะ ตัวเน้น แต่อันนี้มันให้ 6 ใช่ไหมคะ ถ้าแอดจะไม่วงกลม 6 เลยนะคะ มันก็จะเหมือนงวดที่ผ่านมาที่ว่ามันชน 7 นะคะ มันชน 7 แล้วมันก็มานะคะ ตัวชนนี่ไม่จำเป็นต้องเสมอไปนะคะ แต้ม 0 เห็นไหม แต้มหลุดนะคะ นี่ตัวชนไม่จำเป็นต้องมาเสมอไปนะคะ ทุกคน เพราะว่ามันมาบ้างไม่มาบ้างนะคะ ที่แรกแอดก็มั่นใจอยู่นะคะ หลังๆมามันเริ่มมาบ้างไม่มาบ้าง ตัวชนนี่ก็คือแอดทำให้ดูเฉยๆว่ามันชนนะคะ นี่นะคะ 23 นะคะ มันมาที่หลักร้อยใช่ไหมคะ แอดก็เห็นมันนะ เอ้ย 23 มาแน่เลยเนาะ แอดก็เลยไปติ๊กไว้นะคะ ก็เลยเน้นไว้ให้ทุกคนเลยสูตรตัวล่างนะคะ ก็ดีใจกับ FC ด้วยนะคะ ดีใจกับ FC ด้วยล่างนะคะ แต่ว่ามันมาตัวกลับใช่ไหมคะ 73 นะคะ 73 นี่เป็นตัวกลับนะคะ เห็นไหมมันต้องกลับนะคะ แอดก็บอกอยู่นะคะ ไปกลับล่างเท่านั้นนี่นะคะ ไปกลับล่างเท่านั้นค่ะ ทุกคนก็ไม่ทำให้ผิดหวังนะคะ บนเป็นบนล่างเป็นล่าง แต่ตัวนี้น่าเสียดายมากค่ะ ที่ไปหลัก 10 นะคะ ไม่งั้นเราจะได้เต็มๆอีกนะคะ หู สูตรหลักร้อยตามสูตรนะคะ วันจันทร์มีสิทธิ์เด้เนี่ย หลุดแล้วค่ะ หลุดแล้วนะคะ หลุดแล้วมาได้แค่ 5 งวดนะคะ หลักร้อย อันนี้ก็ต้องขออภัย 23 มันไปล่างจริงค่ะ แต่มันไปหลัก 10 นะคะ มันไปหลัก 10 ซึ่งปักหลักแล้วมันยากนะคะ อันนี้ก็เต็มเต็มนะคะ เต็มเต็มนะคะ บนจะเขียนบน <laughs> จะเขียนบนดันไปเขียนบนล่าง โอ้ย เอาเน้นๆนะคะ แอด ทุกคนจะเห็นแอดขีดไว้สองสามรอบนะคะ คู่นี้นะคะ เจ้าเห็นบ่ ข่อยเสี่ยงไว้ นี่ทุกคนจะเห็นนะคะว่าแอดขีดไว้นะคะ สองสามรอบ <laughs> นี่นะคะ นี่ มีเน้นไว้นะคะ นี่รอบแรกเน้นแล้วนะคะ เน้นแล้วนะคะ รอบแรกนี่เน้นแล้ว มาเน้นรอบสองเป็นวงกลมอีกนะคะ นี่นะคะ บนจะเหลืออยู่แค่ 25 26 28 29 นะคะ กี่คู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะคะ เก้า 10 11 12 13 14 14 คู่เองค่ะ บน ไปกลับนะคะ ต้องไปกลับ เห็นไหมมันมาอย่างนี้ เห็นไหม มันปักหลักไม่อยู่ค่ะ ปักหลักไม่อยู่ แต้ม 3 ใช่ไหมคะ แต้ม 3 เอาอยู่ค่ะ แต้ม 3 มานะคะ แต้ม 3 มาเนาะ แต้ม 3 เข้านะคะ แต่ว่าแต้มนี่แอดไม่ค่อยแนะนำนะคะ เพราะว่าแอดไม่ค่อยแม่นแต้มนะคะ หรือถ้าใครแม่นแต้มเอาไปเทียบดูได้นะคะ สูตรหลุดยากค่ะ แต่ถ้าได้หลุดก็หลุดเหมือนกันนะคะ ก็ต้องยอมรับนะคะ อันนี้ก็เข้าไปที่โต๊ดนะคะ เข้าไปที่โต๊ดนะคะ เพราะอันนี้นะคะ เสียดายนะคะ ถ้าแอดเอา 7 ไว้ตรงนี้มันก็จะได้โต๊ดอีกเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าหลัก 10 มันไม่ขยับนะคะ มันเป็น 794 ใช่ไหมคะ 794 อันนี้ก็ได้โต๊ดนะคะ 9347 ได้โต๊ดแล้วเฮ้ย ได้โต๊ดแล้ว นี่นะคะแอดก็ทำยังไงก็ได้ให้มันเป็นโต๊ดนะคะทุกคน สลับตำแหน่งก็ไม่เป็นไรค่ะ ขอแค่สี่หลักนี่เราได้โต๊ดนะคะ ก็ยังเข้าใจคำว่าโต๊ดแม่นบ่ แตกสี่ตัวแล้วนะคะ โต๊ดค่ะ อันนี้แตกสามตัวโต๊ดนะคะ โต๊ดค่ะ แถมเป็นตัวเน้นด้วยนะคะ ตัวเน้นตัวที่ติ๊กให้นะคะ หลักร้อยนี่เป็นตัวเน้นเลยนะคะ เพราะว่ามันใสสะอาดนะคะ แต่ว่ามันไม่มานะคะ อันนี้ก็หลักร้อยนะ 231 นะคะ โอ้ เปลี่ยน 1 เป็น 7 ได้บ่ค่ะ เปลี่ยน 1 เป็น 7 ได้ไหมคะเนาะ 74 794 เนาะทุกคนเนาะ นี่เรียงตำแหน่งไว้แล้วนะคะ เพราะว่าถ้าไม่ใช่อันนี้มันก็จะหลุดใช่ไหมคะ นี่นะคะ เป็นตัวเน้นเลยนะคะ หลักร้อยของเรานี่แอดจะเน้นให้นะคะ เน้นให้อยู่สองสามอันเนาะ สามสี่ห้าอันบ่ เพราะว่าอีตัวนี้มันติดโรค <laughs> อีตัวนี้มัน อีตัว 8 อะค่ะ มันติด มันไม่ใสสะอาดนะคะ ตัว 8 มันไม่ใสสะอาด จะมีใสสะอาดก็คือ 23109 นะคะ หลักร้อยนะคะ แต่ว่ามันดันมา 7 นะคะ 7 มันสลับตำแหน่งกันนะคะ นี่ ก็เลยได้โต๊ด แต่ว่าก็เป็นตัวเน้นนะคะ เป็นตัวเน้นให้ก็สุดความสามารถแล้วนะคะ FC ก็สามารถเอาไปตัดได้นะคะ ดูหลักที่แอดเน้นให้ได้นะคะ หลักหรือว่าไปชนกับ FC ท่านไหนเนาะ ไปชนกับแอดท่านไหนที่ท่านแม่นๆนะคะ อันนี้นะคะ 23 นะคะ 3 ดันมาล่างนะคะ 3 ดันมาล่างเนาะนี่ มี 94 นะคะ ประกบคู่เข้าค่ะ แต่ว่าไปล่าง เอ้ย ไปบนค่ะ เอ้า 794 มันมาบนไม่ใช่บ่ค่ะ เออว่ะเฮ้ย โอ้ 37 มันไปล่าง อ๋อ แต่ว่าตัวเด่นไม่ใช่ค่ะ ดับของเรานี่เอาอยู่นะคะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ อ๋อ มันออก 794 นะคะ ก็ได้สิบนนะคะ ใช่ไหมคะ บนนี่ใช่ไหมคะ ตารางของเรานี่แอดก็เน้นให้ด้วยนะคะ เสียดายไม่มี 7 นะคะ มี 3 นะคะทุกคน มันเข้าไปที่ 3 โอ้ย บ่มี 7 ข่อยว่าเลย ข่อยยากแต่นำ 7 นี่งวดใดก็ได้ค่ะ เออ วุ่นวายแต่กับ 7 นะคะแอด เพราะว่างวดก่อนนี่ก็ตาย ไม่มี 7 นะคะ งวดนี้เข้า 94 นะคะ ตัวที่แอดติ๊กให้นี่เห็นไหม ติ๊กให้อยู่ไม่กี่ตัวเนี่ยค่ะ 943 เนี่ยนะคะ เห็นไหม เนี่ยกำลังวัน 2 3 4 นะคะ กำลังวันนะคะ เข้าทั้งสองอันเลยนะคะ สองอันเลย เอ้ย เลิศค่ะ สแมนแตนเลยนะคะทุกคน นี่นะคะ นี่นะคะ มาจริงๆนะคะ ไอตัวที่พวกแอดเน้นให้นี่ แอดเน้นให้เพราะว่ามันเป็นตัวอันนี้ของหลานนะคะ เป็นตัวนี้ นี่นะคะ 49 กับ 59 มาจริงๆค่ะทุกคน มาตัวกลับเลยนะคะ นี่นะคะ เออ ประกบคู่เข้าค่ะ บนด้วยนะคะ บนนะคะ แต่ว่าตัวชนไม่มา ตัวชนไปล่างนะคะ เออ ตัวชนดันไปล่างเนาะทุกคนเนาะ ตามนี้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เด่นบนเด่นล่างของเราไม่หลุดนะคะ เด่นบนของเราไม่หลุดนะคะ เด่นบนนะคะ เข้าไปที่ 4 นะคะ เด่นบนเข้าไปที่ 4 เลยนะคะ นี่เต็มๆนะคะ เด่นล่างอีหยังก็ 3 บ่ติ เด่นล่างเข้าไปที่ 3 นะคะ ระดับเอาอยู่หมดนะคะ FC ว่าข้อยได้ยินอีปงอีปีอีกแล้วว่าซั่น นี่ล่ะ ได้ยินเสียงนี่แสดงว่าพวกเจ้าได้เงิน ดีใจด้วยค่ะ ดีใจด้วย เออ นั่นแหละ มันบ่หลุดค่ะ รู้แต่มันไม่หลุดก็พอแล้ว <laughs> หาบ่พ้อ เอานี่นะคะ นางก็เอาคืนให้ได้แล้วนะคะ สำหรับสูตรนี้นะคะ นี่เข้าไปที่ 3 เนาะ 37 นะคะ เอา ทำไมนางเปลี่ยนมาเดินหลัก 10 แล้วเหรอเฮ้ย เออ นางเปลี่ยนมาเดินหลัก 10 แล้วนะคะ สูตรนี้เนาะ ตามนี้เลยนะคะ ทวนเลขดับอีกรอบนะคะ ที่เหลือก็นู่นค่ะ รอชุดสรุปนู่นค่ะ เฮ็ดซะก่อน โอ้ บ่จักไทยจักลาวเด้อ ข่อยสินอนตื่นจักโมง มาสรุปแท้ๆ เอานี่นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดก็ลาไปก่อน ให้ดูอีกรอบนะคะ ลืมหมดแล้ว เอฟซีว่า แคปค่ะ หน่วยบนนะคะ หน่วยบน 56 นะคะ 38 ค่ะทุกคน สำหรับคลิปนี้นะคะ หลัก 10 นะคะ 10 บน แอดลาไปก่อน ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปัง ขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีค่ะ